สุกแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยแกงจ้องกบลูกกำพี่น้องเออทอดหลอกอ๋อวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้องมาแล้ววัตถุดิบบ่าวสิทธิ์เกลือให้หลาพี่น้องอ่าแต่แดนพี่น้อง กบพี่น้องในคืนเป็นลูกกบพี่น้องได้มาห้าตัวพี่น้องแล้วก็ทอดหลอกคอน้อยๆพี่น้อง อันนี้แกงต้มต้มกำพี่น้องเออ นี่ต้มหน้าไหวตัดทักว่าพี่น้องเตี๋ยวนี่ บ่าวสิทธิ์ตั้งแก๊สไปแล้ว มาหลายเครื่องก่อนเลยว่าพี่น้องหลายเครื่องหลายเคยกันก่อน อ่า หอยจุดลาวพี่น้องเก่งกบได้เบอร์แล้วไม่กินพี่น้องกบอันนี้กบโลกเองพี่น้องได้ขึ้น ไม่ได้ใต้กิ๊บให้พี่น้องเล่ขึ้นโลกกบพี่น้อง เอาเดี๋ยวค่อยมาเล่ลาว่า นำแกงปรุงก่อนพี่น้องเครื่องแรกก่อน เอาพี่น้องใส่หลอกคอก่อน ใส่หลอกคอก่อนพี่น้องเออเอาจุดไอ้หลอกคอเปื่อยก่อนพี่น้องถอดหลอกคอน้อยกบมานิดนึงพี่น้องง่าตัว ใส่หลอกคอก่อนเอารอให้หลอกคอเปื่อยพี่น้องรอเดียวแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมา เตียนหลอกคอจะเปื่อยเลยพี่น้องใส่ต้มกำมันเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ตัดต้มน้ำตะกว้าไว้จุดโรยพี่น้องกบโลเองพี่น้อง อ่ะเตียนออกมาได้วัดเต้าติ๊บกันเลยพี่น้องกบเลยพี่น้อง กบหน้า รุดรุดเลยพี่น้องเป็นได้รุดเลยกบหน้านี่เด็กก้าพี่น้อง ไปมาตามพี่น้องบัดบัดดิ คนละลุถ้วยต่อเดียวพี่น้อง เดี๋ยวก็ทีนี้ใส่เครื่องปรุงไว้เลยพี่น้อง รุดเลยพี่น้อง อ่ะน้ำยับน้อยนะ เดี๋ยวมาใส่เครื่องปรุงไว้เลยพี่น้อง อ่ะหอยรุดหอยนักเลยเลยพี่น้อง หนังอะเลยเลยพี่น้องทุดรอยเลยนะอ่ะได้เลยงก แป้งว่านน้ำตาลเกลือ ผมไม่ต้องพี่น้อง ทุดเลยพี่น้องรสดีจัดได้เลยงกพี่น้อง เคยนี่เค็มแล้วเราได้ได้ไม่ต้องมาพี่เนอะคือไอ้ไอ้เคยเนี่ย อ้ายเกลือสักนิดพี่น้อง แล้วเรามาตัดรำนาตกว่าเดี๋ยวเกลือสักนิด พอเพื่อที่เค็มพี่น้อง
บีบลงมา
อ้ายเดี๋ยวหยดน้ำปลาหน่อยๆก่อน อรรถรสในการกินไปเนาะมันกลมๆไปเนาะเดี๋ยวบีบน้ำนาวสักนิด ให้จนแล้ว ตัดน้ำนาวกว้าไปเนาะ เดี๋ยวโรยไปเนาะ งะเลยไปเนาะเมนูนี้หากินยาไปเนาะ นี่ที่ปีแล้วบาดิต่อได้ห้าตัวไปเนาะลั่นมา ไปโลได้ห้าตัวไปเนาะ นักเลยไปเนาะ เอาไปน้องเดียวเดี๋ยวรอให้เนื้อกบทุกเดียวไปเนาะ ทุกแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยแกงจ้องกบลูกกำพี่น้องเออทอดหลอกคอพี่น้องเตียนกินกันเลยพี่น้องกินมันเลยแกงกบลูกกำทอดหลอกคอน้อยๆพี่น้องอ่ะ เล่ตาพี่น้อง
ข้าวตำรานะ
จัด ข้าวตำราพี่น้องอ่ะ
คนก้น
บอกก่อนพี่น้อง ปักนอกบาริกายังลุยเม็ดพี่น้องลองไปตับกิเลพี่น้องนะเดี๋ยวหายาพี่น้องกบ ชุดโรยเลยพี่น้อง ว้ายร้อน แกง ต้มมึงจัดได้พี่น้องชุดเลยพี่น้อง อ่า ได้ยังมั้ง จุดมือเลยพี่น้อง นัดเมนูเมนูนี้นัดนี่คนคน อ้ากินยา ใส่งก นัดเลยพี่น้อง เมนูนี้งกกิน อ่า ไหลแรงพี่น้อง เนาะต่อปักเงาะจดๆพี่น้อง เนาะ จดน้ำกันต้มมา ได้แรง มึกจะได้ตัวตัวไปน้อง ตั้งตัวไปเลย ได้หก เนาะเจอแท้บ้าง เอาไปน้อง ลองไปตำกินเล่ไปน้องแต่หายาก๊อปไปน้อง บ่าวที่ไปคลิปก่อนไหมน้อง ขอบคุณขอบคุณไปน้องที่เปลี่ยนแม่งขอไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวที่ตลอดเลยมาไปน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ไอ้ <coughs> บ่าวที่กันไปน้องนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปน้องแหลกคลิปหน้าบ่าวที่อ้าเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องลาวไปน้องรอรับชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง